อันนี้เขากำลังสิอันไปถ่ายคลิปกันนะพี่น้องอีกบ้านหลังนึง เมื่อทรงไม่สบายกับเสือไม่สบาย เห็นละสั่ง สั่งจากไปสรรหามาเลยตัวนี้นะพี่น้อง ใส่เข้าไปฮัดดากอิงติ่งอยู่วันนี้ไหม จนไปหาใส่มาใส่ ไปจะสั่งให้ป่ะพี่น้องพี่น้องว่า พี่เตยนี่สั่งยืนหนึ่งเลยล่ะส่งแดงๆ
อย่ามาสั่งฉันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้าป่าสุภูสุขคนจ้า มื้อนี้กลับมาพอกับอิลจาในช่องมิสมาพาแซ
แซ่บ
่บพี่น้องจ้าเมนูวันนี้คือ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาโรย
กับกระถิน
โรยเม็ดกระถินเด้อพี่น้องเด้อเพชรกระถินหลายหลายพี่น้อง กิน
วันนี้เรามาแบบ
กินได้กระเบิด
เรามาแบบว่า
แบบอะไรคะ
เสื้อแดงกับเสื้อเหลืองนะคะทุกคน พี่เต๋อไม่ได้เป็นสลิมนะจ๊ะพอดีจับถือเสื้อเหลืองพอดีมื้อนี้
มามาพี่น้องมา
แต่เห็นไพ่ใส่เสื้อเหลืองแต่ว่าสลิมไหมนะ
มา บ่เวลาอย่าห่างจ้ามากินน้ำแม่สบาจ้าพี่น้องจ้า
บ่อะไรยายฮะจ้าบ่อะไรเจ็บคอตัวละครลับ
โอเค ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ <laughs> อันนั้นเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ท้องบ่ท้องบ่ท้องพี่น้องเพิ่นปกปิดมาเลยตั้งเก้าเดือนเป็นตาเงิดอยู่เด้เนาะพี่น้องว่าบ่
บ่เป็นหยังจ้าบ่ว่ากัน
ป้าบ่ทันได้ได้กินแต่คำอยู่พี่น้องค่าแตะซักข้าวปุ้น ออกมาก่อน
โอ้
อ่า เรื่องชาวบ้านเป็นงานถนัดของเรานะคะทุกคน
รู้ทุกเรื่องจ้ายกเว้นเรื่องตัวเอง
พูดแหละจ้า แมนจะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับใครที่ว่า เฮานี่นะจ้าบ่เป็นหยังจ้าเฮาแม่นอีหลี
<laughs> มามาพี่น้องมามานี่โอ้โอ้ยโอ้ย มากินได้แม่ชบากับพี่เตยพาสับจ้ะ
มาจ้ามาจ้า บ่อะไรยายห่าง บ่อยากเว้าหลายยายห่างไหมพี่น้องคุณคุณบ่เพลงนี้คุณคุณบ่
คุณและแม่ชบาจะมาฟังบ่อยากเว้าหลายยายห่าง
สิไปกับไป โลดสาวบ่แม่นร้องผิด บ่แม่น
เรื่องในสนิทแล้วพี่น้อง
บ่แม่นแฟนตัวยงตัวนี้ร้องผิด
คือแบบวันนี้เรามาในแนวแบบว่านักลงนักร้องนะคะทุกคน
อืม
ไม่เอา
พี่เดี๋ยวแล้ว บ่อยากเว้าหลายยายห่าง
อืม
สิไปกับเฝ้าไปสา
สนิทวะ
เพิ่งอ่ะ
พี่น้อง
ปากอาจจะซีๆนิดนึงนะพี่น้อง อย่าว่ากันเนาะ
บ่ถ้าเรียบร้อยกับปอลิบมาจ้ะ ตาแม่สบายนี่สวยตั้งแต่ตื่นแล้วจ้ะ ตื่นมากับสวยหลดพี่น้องจะเป็นแนวใด แก้บ่หายเพื่ออาการนี่นะอาการตื่นมาแล้วก็สวยหลดนะ
อืม
มันยังตื่นตื่นสวย
มุกสิบบาทห้าบาทกันเลยพี่น้อง
นะ บอกพี่น้องกันพี่น้อง คอนเทนต์นี่เป็นคอนเทนต์แม่ชบาเด้อขอบคุณไม่ได้กินโดนคิดอยาก แล้วก็มื้ออื่น จะเป็นคอนเทนต์พี่เตยจ้ะ เฮาสองคนจะสลับมือกันลงพี่น้องคอนเทนต์ไปคอนเทนต์เบิงคอนเทนต์มันแล้วแม่ชบาจะบอกความว่า คอนเทนต์ใครนะจ๊ะจะบอกในคลิปอันในอันยังกับพี่เตยเขาเลยนะ ในคำบรรยายบอก
YouTube อืม
ในหัวข้อคลิปแม่พี่น้องเราจะบอกว่าคอนเทนต์ใคร พี่น้องถามมาเบิ่งว่าใครจะเด็ดกว่ากันเด็ดตรงไหนเด็ดตรงคอนเทนต์แบบอุ้ยก็คิดได้วางสินะ
พี่น้อง พี่เพชรก็คิดได้ อีพี่เพชรก็คิดได้นี่ หืมปากไม่แดงไม่มีแรงกินเลย
ปากเสีย
<laughs> ปกติพี่เด็กกับทาลิปเนี่ยพี่น้องปะเนี่ย
เงย เงยหน้า เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งปากเจ้าของ <laughs> ตกใจเอาปากก็สิเถอะ
ปกติ ก็บ่เคยทาลิปด้วยจ้ะ
อืม
บัดนี้ ทำคลิปเนาะก็ถ้าอีทาเนาะก็ต้องแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาสินะ
อืม อืม
จะได้มีนทุกคนจะได้มองจะ
บ่แม่นคนจะรู้ว่าผู้ให้
บ่
อีหลีล่ะความจริง
เนี่ย ทาแล้วพอได้ทาแล้วสักระยะหนึ่งพอเศร้าทาไป ปากซีดซีดไม่เอา ตะกี้คือบ่มีความเอะใจว่ามันซีดขนาดนี้เห็นไหมพี่น้อง คือตึงกันบอว่าถ้าบ่ได้ทาลิปนี่ก็จะแบบศพย่างได้จังซี่แหม เอาอยู่ดีซะพี่น้อง เข้าใจหัวอกคนที่แต่งหน้าแล้ว
บ่ได้แต่ง
อย่างหมายถึงว่า
ได้ได้แต่งเคยแต่งหน้าแล้วแม่นบ่
บ่แม่นเข้าใจหัวอกคนที่อันที่แต่งหน้าพออย่างรู้บ่ขนาดเฮาบ่ได้ทาครีมแค่อย่างเดียวเฮาก็ยังรู้สึกว่าขายหยังไป
อะไรคะ อืม
แต่ถ้าคนบ่ได้แต่งหน้านี่เขาบ่แต่งหน้าเลยจังซี่หน้าโซนสิเขาก็สิขาดอีหยังไปคือเฮานี่ล่ะ
อื ม
ไม่สบายเข้าใจอีหยังยาก คือแต่งหน้าอยู่หน้าหั่นนะ
บ่ได้แต่งหน้าสวยเอง สวยเอง ตื่นมาก็สวยโลด
พี่เตยนอนลงก็สวยเลยนะพี่น้องในมื้อแลงนอนลงก็สวยเลย นอนสวย
แม่ชบาอยากเปิดเผยคลิปด้วยพี่น้อง
อย่า ทุกคนอย่าอย่ามาสงสัยเลยว่าอยากรู้อย่างเกี่ยวกับแม่ชาเลยพี่น้องบ่มีหยังดอกบ่
เอาจังสิแม่ชบาสิบ่ บ่แม่ชบาสิบ่ลงสัญญาป้าผู้ใดอยากเห็นอ่ะ inbox มาหาแม่ชบา
บ่
inbox มาในแม่ชบาแพทแซ่บพาแซ่บแฟนเพจ
บ่เอา พี่น้อง อย่า inbox ไปเด้อ มันมีหยังดอก คนก็นอนซื่อๆพี่น้องนอนเหยียดตรงซื่อๆอะบ่มีหยังซั่น กลก็บ่ได้กล <laughs> จะคนธรรมดานอนอะนอนซื่อๆเลยห่มผ้าซื่อๆพี่น้องบ่มีหยังเกิดขึ้น inbox ไป
inbox เข้ามาในแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจนะคะ
บ่มีหยังจ้าอย่า inbox ไปเด้อจ้ะ
ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดถูกใจไม่ต้องยังอะไร inbox มาเลยพี่น้อง ให้แม่ชบาเจ็บให้เบิ้ง
พี่น้องอย่า มันมีหยังอีกอะ
อย่าร่อนโต
ไปร้อนโต ไปร้อนเลยเนี่ย มันไม่มีอะไรค่ะ พอดี inbox ไปเดี๋ยวพี่เตยจะไปตอบเอง สิไปตอบ ว่ามันว่ามีหยังดอก
มันบ่มีอหย่างอีหลีล่ะพี่เตย ความจริง
หยังอีความจริงมึงหยังดอก
โอ้คือกินยากแท้ฮึ ข้าวปุ้นข้าวเปิ้นนี่ก็ คอนเทนต์พรุ่งนี้ของพี่เตยเป็นอะไรพอจะอ่าเอ่ยได้ไหมคะพอจะแบบใบ้ๆได้ไหมคะ
สีเขียวเขียว
สีเขียวเขียว
เอาใหม่ใหม่เนาะเอาใหม่
เออเออเอาอ่ะคอนเทนต์ของพี่เตยมื้ออื่นพ่อสิเปิดเผยได้ป่ะจ๊ะ
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจะใบด้วยทุกคนละให้ทุกคนนี่ เอ่อคอมเมนต์เข้ามาด้วยจ้าว่ามันคืออีหยังสิ่งที่พี่เตยเว้าไปด้วยจ้า ลูกกลมๆสีเขียวแค่นี้ละจ้ะ
อืม อืม
คันผู้ใดใบถึงนะเดี๋ยวพี่เตยจะกดใจ กดทุกคนเนาะกดทุกคนเอาอย่างดีที่มันพิเศษก็ดี เดี๋ยวพี่เตยโอนเงินเขาว่าเลยถึงหนึ่งบาท บอกเขาว่า
<laughs>
หนึ่งบาทพอแล้ว ค่าขนม ค่าลูกอมนะ สีเขียวเขียวลูกกลมกลม คอมเมนต์มาจ้าถ้าไปคอมเมนต์
แพ้เขาก็รู้เวลาซื้อเกี๊ยวลูกกลมๆนะ
มองมีดอกจ้าเมสบา มีแต่เมสบาแล้วที่รู้นะ บ่รู้พี่น้องเอาให้ดีมันมีลายเขียวเนาะ
อ๋อ เขาไปเฮ็ดสิเขาไปเฮ็ดตำเนียงเขากับนี้ เขาเฮ็ดผสมกันอยู่อีกอันหนึงไปอีกนึงคือทานเนิบเนิบ
ขั้นเนิบเนิบโอ้ยไผก็รู้เบิดละแม่สบา
ทานเนิบเนิบมันคือหยังไม่มีใครรู้ดอก
คานเนิบเนิบบ่มีขา ก็ยังว่าคันอ่ะ
แม่
อืม
คานเนิบเนิบแต่หังบ่มีขา
แมนพี่น้องแมนแมน
ใบวันนี้บ่ฮู้บ่ฮู้เป็นที่มาจากไหนแล้วล่ะ
มันง่ายมากเลยพี่น้อง แล้วก็ บอกินคนเป็นอาหาร
ไม่มีอยากกินก็เป็นอาหารเลย
อีเค กินกินผักทุกชนิด
ใบรับมันคนก็รู้ไปแล้วเนาะ
บ่รู้ดอก
เขาจะใบคักใบแน่ใบแน่อะไรก็บอกซะ
งัวก็กินเด้งัวน่ะไก่หั่นเด้ ไก่ก็กินเนี่ย ผักนะ
งัวกับมีขาไก่กับมีขา
ไอ้มันยาวบอกว่าค้านเนิบเนิบไก่มาได้ค้านหน่อยยังวะ
อืม
เอาไหมเอาไหม ไปท้องไม่สบายหิวน้ำละ
ก็บอกแล้ว
เอาพี่จะ อ่าจะใบจะใบคอนเทนต์ต่อไปของแม่ชบา
นั่นต่อไปภาษาอังกฤษอยู่
รู้เลยนี่ว่าในหัวคิดอหย่างอยู่นี่รู้เลย
อืมเอาทายมา เราต้องใบทายมาเลยถือบ่
ตอนนี้คิดในหัวแล้วปะ
กินแล้ว
ได้แล้วน่ะ
อืม
ตำบักฮุง
ประมาณ
สามเด้อ ตำบักม่วง
ประมาณ
ทอดใบขนุน
ประมาณ เนี่ยเหรอ
คิดบ่ออก เอาทายมา
ฮะ
ทาย
ทายอย่าง
กระทายมาว่าอีหยัง
ทายอย่าง
กระทายสิ่งที่จะเฮ็ดนะ
เอากระทายอยู่นี่กระทายมาทำไม
บ่หมายถึงว่าให้ใบมาซะดอกใบมา
กลม
เอากระบอกสีบอกหยังได้ไหม
ๆสีขาว
กลมๆสีขาว บักพร้าว
no
เอาอีก
มันมีขา
บ่มีค่ะ ยังบ่มีบ่สุจังกลมๆสีขาวบ่มีค่ะอีหยังมันของจองกันอยู่บ่นี่น่ะ
ของ
อีก
อื้อหือ
อีกแน่เห็นว่า
เล่นดึงดึง
อย่าลีลูกตา
no
กลมๆสีขาวกับบ่มีขาอย่างนี้ลูกตาน่ะ
บ่บอกความลับพี่น้องคลิปต่อไปความลับคอนเทนต์พี่เตยกะใบไปแล้วแต่คอนเทนต์แม่ชบาเนี่ยบ่บอก
กลมๆดีค่ะว่าไม่ค่ะ
ไปแล้วจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า คันผู้ใด อยากเบิ่งคลิปที่เป็นความลับที่แม่ชบา กำไว้ในมือ inbox เข้ามาในแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจด้วยจ้ะทุกคน
พี่น้องเขาลอง
คลิปนี้กะ
ลองลา
ขอตัวลาไปก่อนจ้ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะคะได้ที่แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจแล้วก็ YouTube แม่ชบาพาแซ่บนะจ้าฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้ำจ้ะ
แล้วก็ TikTok ไม่ใช่ปะพาแซ
แมน่จ้า
บ พอยาก
ไปจ้า
พอยากแอดเป็นมาเป็นปากกาฮอนตะ
เออโอเคก็ได้สันพี่น้องบ่แม่นเพื่อประกาศฮอนตายไม่สบาบ่ได้ใส่แมนแมนไปแล้วจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ทาปั่นแก้ว สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย